กู้เงินฉุกเฉิน กู้เงินด่วนแบบถูกกฎหมายในปี 2565 ดอกเบี้ยยุติธรรมโปร่งใสไม่ถูกโกงแน่นอน วันนี้ขอเสนอ 10 แอปนะคะ มีแอปอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ THANYARAT Channel 1. สำหรับ LineBK LineBK เป็น social banking รายแรกในประเทศไทย โดยเพิ่มโอกาสให้กลุ่มคนที่ไม่มีรายได้เป็นประจำ และคนที่ทำงานอาชีพอิสระ สามารถเข้าถึงสินเชื่อที่ถูกกฎหมายได้มากยิ่งขึ้น ด้วยการบริการสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน LINE ที่สามารถสมัครได้ง่าย ๆ สำหรับสินเชื่อ LineBK ขณะนี้มีอยู่ 2 สินเชื่อด้วยกันนะคะ 1. วงเงินให้ยืมหรือเครดิตไลน์สินเชื่อส่วนบุคคล 2. วงเงินให้ยืมนาโนหรือนาโนเครดิตไลน์สินเชื่อรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพ ไปดูรายละเอียดกันค่ะ สำหรับวงเงินให้ยืมหรือเครดิตไลน์สินเชื่อส่วนบุคคลมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. เฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุ 20-60 ปี 2. สัญชาติไทย 3. มีบัญชีเงินฝาก LineBK 4. รายได้ขั้นต่ำ 7,000 บาทขึ้นไป 5. ให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ วงเงินสูงสุดถึง 800,000 บาท สำหรับวงเงินให้ยืมนาโนหรือนาโนเครดิตไลน์สินเชื่อรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. สำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุระหว่าง 20-60 ปี 2. สัญชาติไทย 3. มีบัญชีเงินฝาก LineBK 4. รายได้ขั้นต่ำ 5,000 บาทต่อเดือน 5. ให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ 2. สำหรับแอป Dolfin Money สำหรับแอป Dolfin Money นะคะ ได้ร่วมมือกับบริษัท 2 ยักษ์ใหญ่ได้แก่กสิกรไทยและบริษัทเซ็นทรัล JD Fintech จำกัด ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างเครือเซ็นทรัลและ JD Fin ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกออนไลน์รายใหญ่จากประเทศจีน ให้วงเงินสูงสุดถึง 200,000 บาท ดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี และจุดเด่นนะคะ อนุมัติไวแค่ 5 นาทีค่ะ หากท่านใดสนใจยื่นสมัครนะคะ มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1. มีอายุระหว่าง 21 ปีถึง 70 ปี สัญชาติไทย ติดตั้งแอป K-Pass พร้อมบัญชีเข้าใช้งาน ไม่เคยสมัครบัตรกดเงินสด Express Cash ของธนาคารกสิกรไทย มีบัตรกดเงินสด หรือสินเชื่ออยู่กับสถาบันเงิน หรือผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลรวมกันไม่เกิน 3 แห่ง เฉพาะผู้ที่มีรายได้ต่อเดือนน้อยกว่า 30,000 บาทค่ะ 3. แอป Cashjoy บริหารโดย KBJ Capital จำกัด โดยก่อตั้งของบริษัท KB Group Min Card บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งเกาหลีใต้ และบริษัท J-Mart Holding Company ได้ให้บริการสินเชื่อหลัก 4 รูปแบบได้แก่ 1. บัตรกดเงินสด Cashjoy Easy 2. สินเชื่อส่วนบุคคล Cashjoy 3. สินเชื่อรถยนต์ Cashjoy 4. สินเชื่อผ่อนมือถือ Cashjoy ค่ะ 4 แอป Finnix หรือแอปพลิเคชันกู้เงินถูกกฎหมาย ที่มีธนาคารไทยพาณิชย์และอาบาคัสกรุ๊ปเป็นผู้ร่วมลงทุน โดยปล่อยเงินกู้ให้กลุ่มคนที่ไม่มีเอกสารรายได้ หรือกลุ่มคนที่มีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกกฎหมายและดอกเบี้ยต่ำเพียง 2.75% ต่อเดือน แบบลดต้นลดดอกและสามารถปิดยอดสินเชื่อได้ตามที่ลูกค้าต้องการ โดยไม่คิดค่าธรรมเนียมแต่อย่างใด ด้วยการอนุมัติไวที่สุด 5 นาทีค่ะ 5 แอป Thunder เป็นแอปกู้เงินถูกกฎหมาย ผ่านระบบออนไลน์ได้เงินจริง โดยอยู่ภายใต้บริษัท SCB Abacus จำกัดในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ ให้บริการสินเชื่อภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ในแอป Thunder จะให้บริการ 3 สินเชื่อด้วยกันนะคะ 1. สินเชื่อตั้งหลัก เป็นสินเชื่อเงินสดให้วงเงินกู้ 50,000 บาท 2. สินเชื่อเปกันเดอร์ เป็นสินเชื่อผ่อนของ ให้วงเงินกู้ 40,000 บาท 3. สินเชื่อตั้งหลักให้เพิ่ม สำหรับลูกค้าที่กำลังผ่อนสินเชื่อตั้งหลักและเครดิตดี จึงจะสามารถกู้สินเชื่อนี้ได้ค่ะ 6. แอป MyMo ของธนาคารออมสิน ปล่อยสินเชื่อห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 ให้กับประชาชนที่มีผลกระทบจากโควิด -19 วงเงินให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท เปิดให้ผู้มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์สัญชาติไทย อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.3% ต่อเดือน ไม่ต้องใช้บุคคลและหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรก แต่ผ่อนชำระเงินกู้ไม่เกินภายใน 2 ปี ให้ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป ผ่านแอป MyMo เท่านั้นค่ะ 7. ธนาคารธกส.เปิดให้สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่านแอปพลิเคชัน LINE เท่านั้น เปิดให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.3% ต่อเดือน ไม่ต้องผ่อนชำระ 6 เดือนแรก ระยะเวลาในการผ่อนชำระไม่เกิน 3 ปีค่ะ 8. สำหรับแอป Money Hub ได้เปิดสินเชื่อคนดีวงเงิน 50,000 บาท สมัครผ่านแอปได้เลย อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.75% ต่อเดือน คุณสมบัติผู้ขอสมัครสินเชื่อ พนักงานประจำ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ และค้าขาย อายุ 20-58 ปี รายได้งานประจำ 7,000 บาทขึ้นไป รายได้เจ้าของกิจการ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ สินเชื่อ KKPCashnow ของธนาคารเกียรตินาคิน สามารถสมัครผ่านแอป True Money Wallet ได้เลย วงเงินกู้สูงสุด 400,000 บาท อนุมัติปั๊บรับเงินผ่านแอปทันที อนุมัติไวภายใน 1 วัน มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ ลูกค้าที่มีบัญชี True Money Wallet สัญชาติไทยอายุ พนักงานประจำอายุ 20-60 ปี เจ้าของกิจการอาชีพอิสระอายุ 20-65 ปี รายได้ต่อเดือนขั้นต่ำ 8,000 บาท อายุงานขั้นต่ำ 4 เดือนสำหรับพนักงานประจำค่ะ 10. ธนาคารไทยพาณิชย์ สามารถกู้เงินผ่านแอป SCB Easy สินเชื่อบริการยืมเงินอัพ สามารถสมัครได้ทุกอาชีพ ยืมง่ายจ่ายตรงวงเงินเพิ่ม วงเงินให้กู้ 1,000 บาทถึง 40,000 บาท ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก 25% ต่อปี สามารถสมัครได้ทุกอาชีพ ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องแสดงเอกสารรายได้ ผ่อนได้นานถึง 12 เดือน กู้ผ่านแอป SCB Easy แต่ท่านจะต้องได้รับคำเชิญก่อนนะคะ ถึงจะสามารถสมัครได้ รู้ผลไวภายใน 5 นาทีค่ะ หากท่านใดต้องการยื่นกู้ผ่านออนไลน์ ขอให้ท่านศึกษารายละเอียดข้อมูลอย่างชัดเจนก่อนยื่นกู้สมัครนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ